สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลเปลี่ยนไปทำเมียหมอปลาน้ำตาตกโพสต์เป็นในคนลืมบุญคุณ กรณีหมอปลาหรือนายจิรพันธ์เพชรขาวมือปราบสัมภเวสีโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า คน3ประเภทที่ไม่ควรลืมในชีวิต คนที่ช่วยเราในยามลำบากคนที่เดินจากเรายามลำบากและคนที่ทำให้เราตก สถานการณ์ลำบาก ในวันที่เราแย่มิตรแท้จะปรากฏตัว ตอนลำบากเรามีใครตอนสบาย อย่าคิดไปหลงคนอื่นให้ขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เรื่องดีๆบางครั้งสอนเราไม่ได้แต่เรื่องร้ายๆบางครั้งอาจสอนเราได้เสมอมีความสุขกับวันหยุดเกือบยาวนะเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เพื่อนแท้คนหนึ่งมีค่ากว่าญาติหมื่นคน หมอปลาได้กล่าวไว้ ทั้งนี้ยังโพสต์รูปคุณน้ำฟ้าภรรยาพร้อมระบุข้อความว่าน้ำตาเป็นคำพูดที่แทนความรู้สึกได้ดีที่สุด บางทีเสียความรู้สึกมากจนไม่อยากพูด หนูคิดถึงหมอปลาที่สุดกอดหนูหน่อย ล่าสุด 6 ธันวาคมนางสาวรพัฒสร ฤทธิทนไพบูลย์ หรือน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาเปิดเผยว่า สาเหตุที่ตนเดินทางมาหานายนิ่มเงินนามหรือผู้ใหญ่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหารเพราะว่าตนนั้น อยากให้ผู้ใหญ่ไปร้องขอความเป็นธรรมเรื่องคดีน้องชมพู่จะมาถามว่าจะไปด้วยกันได้หรือไม่เพราะวันที่ 9 ธันวาคม 63 จะไปถามความคืบหน้าคดีกับผู้การมุกดาหารโดยเมื่อช่วงเช้ามีประเด็นดราม่าตนร้องไห้น้อยใจที่มาหาลุงพลกับป้าแต๋นแล้วทั้งสองคนไม่อยู่บ้านทั้งที่นัดกันเอาไว้แล้ว3วันก่อนหน้านี้ ตนเดินทางมาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วมียูทูบเบอร์บอกว่าลุงพลไม่อยู่ยอมรับว่าแอบน้อยใจ ตอนแรกน่ะยังคิดว่าอำกันเล่นแต่พอไปที่บ้านก็ไม่เจอลุงพลจริงๆในใจก็ยังงงๆคิดว่าทำไมนัดกันแล้ว ผิดนัดกันแบบนี้ เสียใจถึงกับต้องขับรถออกจากบ้านกกอกเพื่อ ระงับสติอารมณ์อย่างไรก็ตามตนยืนยันว่าจะยืนเคียงข้างลุงพลกับป้าแต๋นเหมือนเดิม ถ้าลุงพลกับป้าแต๋นไม่ทิ้งตนก่อนส่วนคดีน้องชมพู่ตนยังให้ความสนใจและอยากรู้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านตนขอคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านก่อนว่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลากล่าวว่าคิดว่าภรรยาน้อยใจ ตนอยู่กินกันมา5 ปีเพิ่งเคยเห็นน้ำตาครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครั้งแรกเป็นสาเหตุที่แม่ภรรยาป่วยเข้าโรงพยาบาลภรรยาเป็นคนร้องไห้ยากมากๆเรื่องจะโกรธลุงพลหรือไม่นั้นยอมรับว่าตนสบายเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย นัดจะช่วยคนอื่นและโดนยกเลิก หรือโดนเทเจอบ่อยจะชินมากกว่า ภรรยาที่ไม่เผื่อใจให้ใจเกินไปเพราะคิดว่าให้ใจแล้วย่อมได้ใจกลับมา ทั้งนี้ตนได้คุยกับนายนิ่มผู้ใหญ่บ้านกกอกและภรรยาของผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้วซึ่งจะเดินทางไปวันที่ 8-9 ธันวาคม 63 ไปถามความคืบหน้าคดีกับผู้การจังหวัดมุกดาหารการได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่หวังว่าจะได้เห็นผู้ร้ายตัวจริงเร็วๆนี้นายนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าตนไม่รู้มาก่อนว่าภรรยาหมอปลาจะมาหาที่วัดมาเจอกันโดยบังเอิญเรื่องที่ถูกน้าแต่ฟ้องร้องตนไม่ได้กังวลอะไรเขาคิดจะฟ้องคงต้องปล่อยให้เขาฟ้องไปซึ่งตำรวจยังไม่ได้เรียกตนไปสอบ เรื่องคดีน้องชมพู่นั้นตนไม่ขอก้าวล่วงคงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผ่านมามีเรื่องอึดอัดใจหลายประเด็นชาวบ้านขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ไว้ใจกันสำหรับเรื่องของคลิปเสียงที่มีคนเอาไปแชร์ก็มีเรื่องที่จริงบ้างไม่จริงบ้าง จริงเป็นบางเรื่องตนไม่ขอชี้แจงเรื่องคลิปเสียงดีกว่า ตนอยากฝากพี่น้องชาวกกอกให้รักใคร่กัน เหมือนเดิมอยากฝากยูทูบเบอร์หรือนักข่าวที่มาทำข่าวขอให้นำเสนอเรื่องจริงไม่เจาะข่าวจนทำให้ชาวบ้านนั้นเขาทะเลาะกันเพราะบ้านกกอกยินดีต้อนรับทุกคน ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้ โพสต์นี้อยากจะบอกว่า ผมจะทำ YouTube หารายได้เสริมเลิกยุ่งกับการวิเคราะห์ปกป้องนะครับสู้ๆนะครับพี่น้ำฟ้าเป็นกำลังใจให้พี่น้ำฟ้าพรุ่งนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วไม่ขออยู่ปกป้องใครแล้วเพราะผมทำเต็มที่แล้วจนตอนนี้ตัวเองก็โดนคดีทั้งที่บริสุทธิ์ไม่มีคดีเอาเป็นว่าปล่อยวางไม่ขอยุ่งเกี่ยว กับทุกอย่างอีกครับ ผมก็จะกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองคือทำ YouTube จะได้มีรายได้เสริมแบ่งเบาภาระพ่อแม่ ผมจะไม่ขอปกป้องใครนะครับ ผมก็ต่างคนต่างอยู่ เวลามีเรื่องก็ไม่มีใครปกป้องช่วยเหลือ ยื่นมือช่วยเราได้ ตั้งแต่เกิดมา 17 ปี ผมเล่นมาหลายเคส ไม่เคยโดนคดี แต่เคสนี้มันทำให้ผมได้สีสันชีวิต และก็ได้ประสบการณ์มากขึ้น ได้บทเรียนเคสแรกในชีวิตที่ทำให้ผมได้บทเรียนได้คดี ผมเล่นขยี้มาหลายเคส เพื่อหาความยุติธรรมให้กับคนจน ทางโซเชียลมีเดีย อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับ ผมจะพาไปขยี้อีกหลายเคส ที่ร้องเรียนมาทางสื่อโซเชียลมีเดีย เลิกติดตามคนอื่นได้ แต่อย่าเลิกติดตามผมนะครับ มีหลายเคสที่ร้องเรียนมาเยอะให้เราช่วยขยี้ ผมจะขอเลิกปกป้องและเลิกยุ่งกับคดีนะครับ ให้มันเป็นหน้าที่ของตำรวจ ผมจะทำ YouTube หารายได้เสริม หาเงินบ้าง เป็นเคสแรกที่ผมมีคดี ตอนนี้ผมไม่บริสุทธิ์เลย ปกติผมบริสุทธิ์ผุดผ่อง ผมจะขอถอยห่าง จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวและปกป้องใคร ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่าทำเพื่อตัวเองดีที่สุด ทุกคนไม่สบายใจเพราะรักและหวังดี แต่วันนี้น่ะขัดใจกันมากๆ คนต่อมานะครับบอกว่าดีแล้วค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่เจอคือประสบการณ์ชีวิตนะคะ อนาคตน้องยังอีกไกล บางเรื่องเบาได้ก็คือเบาค่ะ ยังติดตามอยู่นะคะ คนต่อมานะครับบอกว่า เริ่มแคลงใจตั้งแต่มีดราม่ากับพี่อุ๊บแล้วนะคะ มาอยู่จุดนี้แล้วต้องจัดลำดับความสำคัญ 1 2 3 4 ให้ดี คำพูดต้องเป๊ะ ช่วงหลังน่ะเห็นหมอปลาเริ่มถอยห่างแล้ว แกดูออกแหละ คนต่อมานะครับบอกว่าสุดท้ายเลือดก็ข้นกว่าน้ำ คนที่ช่วยเหลือมาให้ชีวิตดีขึ้นแบบนี้น่ะยังทำได้ อย่าหวังอะไรอีกเลย นอกจากกรีน่ะ เราก็แค่คนอื่น ขนาดพี่น้ำฟ้า คอยเคียงข้างมายังเทได้ คนต่อมานะครับบอกว่าค่ะ พี่ยังติดตามน้องจักรีอยู่เหมือนเดิมนะ คนเราลืมอะไรลืมได้ แต่ถ้าลืมตัวเมื่อไหร่แล้ว คนก็พร้อมเท คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆนะครับ พี่น้ำฟ้าสงสารเลยผม คนต่อมานะครับบอกว่าดีแล้วทำดีแล้ว เขามองไม่เห็นก็ขอบใจน้องจักรีที่ทำให้เห็นธาตุแท้ของคนลืมตัว
จากรายการโหนกระแสที่คุณหนุ่ม กรรชัยนั้นได้สัมภาษณ์แม่ชมพู่ พ่อชมพู่ และน้าแตนะครับ บางช่วงบางตอนคุณหนุ่ม กรรชัยได้สอบถามว่าพยานมีไหม สาวิตรีตอบว่ามีค่ะ ทนายสงกรานต์พูดว่า สัญญาณมือถือเขามีนะใครที่เคยให้การต่างๆความจริงคือความจริงมัดกันด้วยวิทยาศาสตร์คดีนี้จากการคุยกับตำรวจเขาได้สัญญาณมือถือที่บุคคลหนึ่งเคยให้สัมภาษณ์สื่อแต่ละแห่งแต่ละแห่งใครปกปิดหรือไม่อย่างไรรอฟังจากตำรวจครับ คำถามถัดมาแม่ยืนยัน3คนนี้ที่ด่าแม่เอาแน่ไม่มีการยอมใช่ไหมสาวิตรีตอบว่า ค่ะไม่ยอมค่ะอีกหลายๆคนด้วยจะกลับไปดูนะแต่พูดว่าส่วนหนึ่งจะแจ้งเยอะมาก แม่ชมพู่พูดว่าของแม่มี 5,000 คนนะแต่พูดว่าทักแชทมาขู่ฆ่าก็มีครับตามเก็บรูปไว้หมดแล้ว ทนายสงกรานต์พูดว่าต้องให้ตำรวจตรวจสอบว่าตัวจริงหรือเปล่า คำถามถัดมา อยากฝากบอกอะไรฆาตกรที่ฆ่าน้อง สาวิตรีพูดว่าถ้าแม่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แม่ยังทุกข์ได้ขนาดนี้ถ้าเขาปกปิดอะไรก็ทุกข์กว่าแม่100 เท่า มอบตัวเถอะคดีจะได้ไม่ยืดยาวผ่อนหนักเป็นเบาได้ขอบคุณตำรวจที่ทำคดีด้วยดีเสมอมา คำถามสุดท้ายเท่าที่ทราบตำรวจมีหลักฐานเชื่อมโยงคนฆ่าแล้วใช่ไหม ทนายพูดว่าครับ ซึ่งภายหลังที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นกัน คนแรกบอกว่าท่านทนายคะแล้วในกรณีที่แม่กล่าวหาลุงออกทีวีล่ะคะครอบครัวของลุงเขาจะเป็นเช่นไร ลูกของลุงไปโรงเรียนจะโดนเพื่อนล้อไหมแล้วจะเอาผิดได้ยังไงคนต่อมานะครับบอกว่าเคืองๆตรงที่ว่าลูกทุกคนมีสิทธิ์ไปบ้านพ่อแม่แต่จำได้ไหมป้าแต๋นไปบ้าน แม่ แล้วแม่ไม่ให้เข้าบ้านไงใครจะกล้าไปอีก คนต่อมานะครับบอกว่าอย่างน้อยคุณก็เป็นแม่ของน้อง ถือว่าเป็นผู้สูญเสีย ลูกอันเป็นที่รักขอไม่ด่าแกละกันเพราะคนอื่นน่ะด่าแกเยอะแยะขอให้เรื่องนี้จบสักทีเถิดอยากเห็นประเทศไทยมีข่าวใหม่ๆออกมาบ้างคนต่อมานะครับบอกว่าใครไม่เชื่อครอบครัวนี้เชิญทางนี้ครับ คนต่อมานะครับบอกว่า คุณแม่เก่งมากค่ะ สู้จริงๆกับคดีคุณแม่ผู้ไม่ยอมต่อความไม่ยุติธรรมเพียงแต่สู้ผิดคดีวิ่งผิดคดีคนต่อมานะครับบอกว่าตอนแรกบอกสงสัยลุงเพราะลุงรักลูกเรามากเกินไปแต่ตอนนี้น่ะกลับบอกว่าสงสัยลุงเพราะ ลุงสงสัยแอมข้างบ้านซะงั้นน่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าเรียกตัวเองว่าผู้บริสุทธิ์แต่เรียกคนอื่นว่าผู้ต้องสงสัยฟ้ารู้ดินรู้แต่กูน่ะไม่รู้